สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของนาดิกค่ะนาดิกนี่ฝันเด็ดฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีผู้เฒ่ามาขอกินเหล้าค่ะ มาขอกินเหล้านาดิกเพิ่นก็เลยขอโชคขอลาภนำผีผู้เฒ่าค่ะ เรื่องราวความฝันของนาดิกนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดสิได้โตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันโตเด็ดโตดีจากปากนาดิกพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะนาดิก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ได้ยินข่าวว่านาดิกนี่ฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาดิกค่ะว่านาดิกนี่สิฝันจั่งใดสิมีโตเด็ดโตดีโตใดแหน่ฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้นาดิกนี่เว้าความฝันให้ฟังแหน่ค่ะ
คืนนั้นก็ฝันว่า ผู้เฒ่ามายืนส่องหน้าห้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเหล้า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่ามาให้โชคให้ลาภก่อนติจั่งสิให้กินเหล้า เพิ่นก็บอกว่าเสี่ยงเอาติบ้านเลขที่มึงนั่น194น่ะเพิ่นว่า
บ้านเลขที่194เนาะค่ะ
แม่น
บ้าน
บัดนี้มื้อคืนก็มานอนฝันว่า ได้ไปเก็บเห็ดปวกอยู่ใต้เหง้าไม้ เปิดไปมีแต่ดอกใหญ่ใหญ่จุ่มจุ่ม โอ้ ไปกับแม่ใหญ่ยังว่า
บ่เห็ดปวกใหญ่นั่นบ่
แม่น
โอ้ไปเก็บเห็ดปวกใหญ่เนาะ
ได้หลายบ่คะ
หลายเต็มเป็นจุ่มจุ่มเรียงกันไปเลยนะ
ได้จน
ไปเก็บ
ใต้เหง้าไม้
อยู่ป่าหรือไปเก็บอยู่เทิงโพน
ในป่า แต่ว่าเก็บใต้เหง้าไม้นะจ้ะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ
โอ้
แม่น
ได้กลับมาเรือนจนเต็มตาแม่นบ่คะ
ได้มา
ได้มาจนเต็มตาพู้นเนาะค่ะ
แม่น
บัดนี้ผู้เฒ่าที่ว่ามาส่องหน้าห้องนี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนี่ล่ะจ้ะ ว่าใส่เกิบดาวเทียมสีน้ำเงินนะ ตีนก็แนมเบิ่งน่าสิเป็นผู้หญิงนะจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นแต่เครื่องแอวลงไปหา
เห็นแต่หัวเข่าลงมาหาตีนนะจ้ะ
ทางล่าง โอ
เพราะว่าหม้องห้น้าห้องมันแตกนะแนมบ่เห็นหน้า
อื มอืม
ค่ะ
อืม
มันแตกแต่ทางใต้
แต่ว่าเสียงก็เป็นเสียงผู้หญิงเนาะค่ะ
อืม
แม่น
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเหล้าแม่นบ่คะ
แม่น
เพิ่นอยากกินเหล้าเพิ่น น้าดิกก็เลยขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพิ่นให้เสี่ยงบ้านเลขที่แม่นบ่คะ
แม่น
ก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่ง
บ้านเลขที่เจ้าของก็194
194เนาะค่ะ
ก็เลยลองเอามาเสี่ยงเบิ่ง
บัดมื้อคืนก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ดปวก
แม่นจ้ะ
ไปจักคนคะไปเก็บเห็ดปวก
ไปสองคน
ไปสองคนก็ได้กลับมาบ้านจนเต็มกะตาค่ะท่านผู้ชม
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้หญิงนั่นเพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่คะ หลังจากที่เพิ่นบอกว่าให้เสี่ยงบ้านเลขที่
เพิ่นก็ไปเลยจ้ะ บ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นก็หายไปเลยแม่นบ่
แม่น
ในความรู้สึกนั้นย้านบ่
บ่ย้านจ้ะ
บ่ย้านเนาะ บัดนี้เคยฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงแบบนี้บ่คะ
บ่ กำลังฝันเห็น ในคืนนั้นล่ะ กำลังฝันเห็นเทื่อเดียวนั่นจ้ะ
คิดว่าผู้เฒ่าผู้หญิงคิดว่าที่มาบอกเลขที่มาถามขอกินเหล้านี่ เป็นญาติพี่น้องบ่หรือจั่งใด
บ่แม่นญาติพี่น้องแน่นอนจ้ะ
บ่แม่นเนาะค่ะ
อาจจะเป็นผีไร่ผีนาก็ได้ เพราะว่ามื้อนั้นมาแต่
อ๋อ
อืม
นา
ผีไผ่ผีไร่ผีนาเนาะ
มื้อนั้นก็มาแต่นาแม่นบ่คะ มาแต่นาไปนานี่ได้อธิษฐานหยังบ่ได้เว้าหยังบ่
แม่น บ่ได้เว้าก็ไปแค่ตัดข้าวอย่างเดียวนะจ้ะพาผัวไปตัดข้าวจ้ะ
อ๋อ
ไปตัดใบข้าวบ่
ลบมาก็มานอนฝันนะจ้ะ
อืมเพิ่น
ตกมาก็มานอนฝัน มาฝันว่าผีผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินเหล้าเนาะค่ะ มาขอกินเหล้า
แม่น
เพิ่นก็มาบอกโตเด็ดกับน้าดิกค่ะ ว่าบ้านเลขที่ บ้านน้าดิกเพิ่นก็เอามาเสี่ยงค่ะ มาเสี่ยงคืนต่อมาเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวก
อือ
เห็ดปวกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ ไปสองคนกับแม่ใหญ่
แม่น
บัดนี้เก็บเห็ดปวกในความคิดน้าดิกนี่ว่าเห็ดปวกนี่ถ้าให้แปลนี่สิแปลเป็นตัวใดคะ
5885ก็ได้จ้ะ
5885 เห็ดนี่ก็ห้าเนาะค่ะ
แม่น
ปวกนี่ก็สิเป็นแปด
แม่น
น้าดิกเพิ่นก็ว่า8558ค่ะ ไอ้เคยฝันว่าได้เก็บเห็ดเก็บหยังบ่
บ่ กำลังฝันเมื่อคืนนี้จ้ะ
แต่ปกติแล้วถ้าเคยฝันว่าได้หยังนี่ก็สิมีโชคมีลาภอยู่แม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเคยได้ของได้หยังก็ เราก็สิมีโชคมีลาภก็คิดว่าเนาะค่ะ ส่วนมากคนที่ฝันเห็นว่าเจ้าของได้เก็บเห็ดปวก
แม่น ส่วนมากสิมีโชคมา
แม่นค่ะ น้าดิกก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคเนาะค่ะ เพราะว่ามาเสี่ยงแล้วเราก็ได้เห็ดปวกบักหลายเนาะมาบ้าน
แม่น
ค่ะ ความฝันของน้าดิกนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะ
คันมีก็สิมาเล่าให้ฟังใหม่เด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
แต่อายุผู้ฝันนั่นจักปีเนาะค่ะ ของนาดิกนั่นอายุนาดิก
น่าสิ 60กว่า
โอ้อายุนาดิกนั่นไหม
โอ๊ย อายุหนูนี่บ่
แม่นค่ะ
17
อายุ17ปีเนาะค่ะ
17ปี
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะน้าดิกนี่ก็คือความฝันของน้าดิกเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะท่านผู้ชม มาส่องเบิ่งเพิ่นอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็มาขอกินเหล้านำเพิ่น มาบอกว่าให้ซื้อเอาบ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็คือ194ค่ะท่านผู้ชม พอน้าดิกเพิ่นเอามาเสี่ยงค่ะ มาเสี่ยงแล้วก็มานอนฝันว่าได้เก็บเห็ดปวกได้บักหลายค่ะ ได้เอามาเรือน ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าสิเป็นจั่งใด นี่ก็คือแนวทางความฝันของน้าดิกค่ะ
อืม
สำหรับความฝันของน้าดิกก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าดิกนะคะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าดิกค่ะ น้าดิกนี่เพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะ มายืนส่องเบิ่งค่ะ มาส่องเบิ่งเพิ่นอยู่ในห้อง กะมาขอกินเหล้านำน้าดิกค่ะท่านผู้ชม น้าดิกเลยเพิ่นก็เลยขอโชคขอลาภค่ะ ผีผู้เฒ่าผู้หญิงนั่นก็เลยบอกว่าให้ซื้อเอาบ้านเลขที่ค่ะ บาดนี้น้าดิกเพิ่นก็เอามาเสี่ยงเบิ่งค่ะ มื้อคืนเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดปวกบักหลายค่ะ ไปเก็บเห็ดปวกกับแม่ใหญ่ค่ะ ไปเก็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ได้มาบักหลาย ได้มาจนเต็มกะต่าค่ะ แล้วก็เอามาบ้านเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของน้าดิกก็คือ 194 น้าดิกเพิ่นก็แปลจากเพิ่นเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะ 5885 วันที่ 1 กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของน้าดิกกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ